บ่คิดบ่ฝันว่าสิ่งที่เฮาตั้งใจเอาไว้ว่าสิออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหาเงินเลี้ยงดูอีพ่ออีแม่แต่ว่าสุดท้ายเฮานั้นกำยังออกบ้านเพื่อคนเพื่อหาความเจ็บปวด เจ็บปวด พื้นที่ตรงนี้มันบ่ได้มีสำหรับคนที่ยากจน ชีวิตของเฮาเป็นหยังคือพบคือเจอแต่ความเสียใจ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ เกิดเป็นคนบ้านเฮานี้มีแต่เจ็บ โอ้บักหล่าเอ๋ยใช้ชีวิตให้ม่วน บ่ต้องห่วงอีพ่อดอก โอ้บักหล่าเอ๋ยต้องดูแลตัวเอง อย่าลืมคำที่พ่อสอน เมื่อโลกมันโหดร้าย ให้วางลงและจงเข้าใจ ถ้าหากใครแคลนอย่าไปฟังสร้างเขา ถ้าหากเหงา ให้กลับมากินข้าวกันที่บ้านของเฮา บ่มีอิหยัง บ่ต้องห่วงเด้อแม่ ลูกอยู่สุขสบายบ่ได้ลำบาก มีข้าวให้กิน มีบ้านให้อยู่ มีเงินให้ใช้ แต่ว่าความจริงแล้ว ลูกแค่อยากให้พ่อกับแม่บ่ต้องคิดและบ่ต้องห่วงลูกดอก ลูกสบายดี ว่าลูกสบายดี แค่นั้นเอง ลูกสบายดี ว่าลูกสบายดี แค่นั้นเอง
โอ้ยลาเอ้ยใช้ชีวิตให้ม่วนบ่ต้องห่วงอีแม่ดอก โอ้ยลาเอ้ยต้องดูแลตัวเอง อย่าลืมคำที่แม่ส เมื่อโลกมันโหดร้าย ให้วางลงและจงเข้าใจ ถ้าหากใครแคลนอย่าไปฟังสร้างเขา ถ้าหากเหงา ให้กลับมากินข้าว
ครับผม พวกเราชมรมการดำรงชีวิตอิสระคนพิการขุนหาญ ต้องขอกราบขอบคุณ ท่าน พมจ.อาภาวดี พรหมจอม ท่าน ผอ.นงลักษณ์ ชัยชาญ แล้วก็ ผอ.ไกลวุฒย์ ไชยทอง ที่คอยสนับสนุนชมรมของพวกเราเสมอมานะครับ เวลานี้ก็ ครบกำหนดขวบปีของ ชมรมการดำรงชีวิตอิสระคนพิการขุนหาญ ปีนี้เราก็ได้จัดโครงการ การฝึกอบรมการทำไม้กวาดจากดอกหญ้า ก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ต้องขอขอบคุณ นายอำเภอขุนหาญด้วยนะครับ นายพรชัย วงศ์งาม ที่ได้ มาเป็นประธานในการ จัดการเปิด ฝึกอบรมการ ทำไม้กวาดจากดอกหญ้า แล้วก็ ต้องขอขอบคุณ คณะกรรมการ PA จิตอาสาของชมรมของพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ทำให้โครงการของพวกเรา ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอบคุณทุกคนครับผม
ค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ อบต.ตำบลไพร แล้วก็ อบต.บักดอง แล้วก็ กำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ ผู้มีเกียรติที่มาในงานครั้งนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติมาในการเปิดโครงการแล้วก็เปิดป้ายในครั้งนี้ ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ធ្វើយ៉ាកឯង
ក៏យ៉ាកឡាទេ
អត់ទៅស្អីនោះ
អត់ស្អីយ៉ាកឃើញទេម្នេះ ចា
តែបានដល់ហើយនេះ
ដល់ហើយ
โอ้ เก่งเลย បាន
ចា ចា เก่ง
ចា
เย็บก็เป็น
เย็บก็เป็น
ตีตะปูก็เป็น
ตีตะปูก็เป็น
ทำได้ทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่าง
เก่งมาก ขอบคุณค่ะ
ข้าวก็อร่อย
ข้าวก็อร่อย
สวัสดีเด้อ แม่บางโปนสงคราม ទេ ទេ ผม
ไม่ ใส่ต่ำๆ ไม่ต้องใส่ใกล้ปาก
ខ្ញុំបានមកសនអស់មេធ្វើរំដោះ ហើយជួយชมรมคนพิការ តាបានប៉ុណ្ណេះយហើយ ហើយខ្ញុំនៅស្រុកអត់ แม่
มอยนาง แม่อะไร
ខ្ញុំឈ្មោះនាងស្វ័យ จอมคำจ้า នាងស្វ័យ พอช่วยบ้านตัวไหนเอง สวัสดีเด้อ อุ้ย
ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เรามาคนแย่เป็นน้ำเปล็ก ฉันชื่อนางสมิง วิวาทนะคะ ได้เป็นเกียรติมาเป็นวิทยากร มีความรู้สึกภูมิใจ
ที่ได้มาในวันนี้
ที่ได้มาในวันนี้ มาร่วมเป็นเกียรติของชมรมอะไรนะ การดำรงชีวิตอิสระคนพิการอำเภอขุนหาญค่ะ มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะญาติพี่น้องตำบลไพร ตำบลไพร และขอขอบคุณผู้ที่ให้ได้มาเป็นเกียรติในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย เอาแจ้ ชัดเจนเลยชอบ ไปประมาณเฮ้ยดี
ថ្ងៃនេះមកទៅបានមួយបងឯង
พูดไทย คณะกรรมการ คณะกรรมการทำได้เยอะแล้วนะคะ นี่เก่งมากเลย
เมื่อวานได้ห้าค่ะ วันนี้เพิ่งทำได้อันเดียวเองค่ะ
นั่นน่ะเยอะแล้วหกอันเนาะ
ค่ะ สุดยอดแล้วค่ะ ไม่เคยทำ แต่เพิ่งมาทำนะคะ
นะคะ
ค่ะ
นี่ นี่ ไหนดูขั้นตอน นี่กำลังทำอันที่เท่าไหร่คะ
ที่ 2 ค่ะ
อันนี้อันที่ 2 ของวันนี้เนาะ
ค่ะ
กี่อันคะ กี่มัด
10 มัดค่ะ
10 มัด แล้วทำไงต่อขั้นที่ 1 ยัดบ่ ยัดบ่ ทำอย่างนี้ค่ะ
ยัดอย่างนี้ค่ะ ทำอย่างนี้ค่ะเฮ้ย
ทำอย่างนี้
โอ้ย คุณจะเห็น ให้คุณกำรีบค่ะ
ต้องกำรีบ กำรีบก่อน
ต้องกำรีบ ต้องដាក់ធ្វើឲ្យល្អសិន នឹងដាក់ញឹត ដាក់ដេរ
ញឹតដាក់ដេរសិនណែ តែក៏ធ្វើឲ្យវាចឹង
โอ้ย
บ่คิดบ่ฝันว่าสิ่งที่เฮาตั้งใจเอาไว้ ว่าสิออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหาเงิน เลี้ยงดูอีพ่ออีแม่ แต่ว่าสุดท้ายเฮานั้นกำย่างออกบ้านเพื่อคน เพื่อหาความเจ็บปวด เจ็บปวด พื้นที่ตรงนี้ บ่คิดบ่ฝันว่าสิ่งที่เฮาตั้งใจเอาไว้ ว่าสิออกไปเฮ็ดการเฮ็ดงานหาเงิน เลี้ยงดูอีพ่ออีแม่ แต่ว่าสุดท้ายเฮานั้นกำย่างออกบ้านเพื่อคน เพื่อหาความเจ็บปวด เจ็บปวด พื้นที่ตรงนี้มันบ่ได้มีสำหรับคนที่ยากจน ชีวิตของเฮาเป็นหยัง